อ่าท่านผู้ชมน้องตะวันจะขึ้นไปนั่งอยู่นะว่าที่รอขึ้นไปบ่
อื้อฮือ
ถ้วยก็เป็นถ้วยปลา
ซอสสูตรเด็ดนะคะ สูตรใครก็สูตรใคร
ปิ้งนกกระทาน้ำซอสสูตรเด็ด
ราชานกกระทาหันเมืองสุโข
กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ทักทายอยู่ห้องเนาะพี่น้อง
เปิดคลิปอยู่ห้องเนาะท่านผู้ชมวันนี้ห้าสองคน
<laughs> เปิดคลิปอยู่ห้องเนาะพี่น้อง กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เนาะพี่น้องเนาะกะอยู่กับเฮาสองคนเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง ซบแดงแป้นแว่น <laughs> มื้อนี้เนาะพี่น้องเฮากะจะพากันไปงานเกษตรแฟร์บางเขนเนาะพี่น้องเนาะ กะเป็นงานประจำปีเนาะถึงว่า
เพิ่นจัดขึ้นตั้งแต่
อืม
ยี่สิบแปด มกราคมเนาะถึงวันที่ห้าธันวาเอ่อ
กุมภา
<laughs> วันที่ห้ากุมภาพันธ์เนาะท่านผู้ชม
<laughs> ที่ห้ากุมภาเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ก็เฮาสิไปเดินก็คือเป็นวันสุดท้ายเนาะเป็นวันสุดท้ายของงานเนาะเป็นวันที่ห้า
อืม กะ
<laughs> เฮาก็เลยสิพาท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศภายในงานเกษตรแฟร์เนาะ
กะเฮากะจะนั่งรถ บี ที เอส ไปเนาะพี่น้อง
นั่ง บีที เอส ไป นั่ง บี ที เอส จากหมอชิตเนาะไปลงวีทา
มหาลัย <laughs> เกษตรศาสตร์
มหาลัยเกษตรศาสตร์เนาะ <laughs> ลงลงลืมลืม
เว้าผิดว่าถูก ไปลงที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
กะรอติดตามชมนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้เปิดคลิปอยู่ห้องเนาะ <laughs>
<laughs> หลายคนก็สิ
อืม
แบบว่า เอฟ ซี หลายคนก็สิยังบ่เห็นเนาะว่า
อืม
ว่าเราเคยเปิดคลิปอยู่หาอยู่ห้องบ่
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดสถานีหมอชิตแล้วเนาะ อยู่สถานีหมอชิตแล้วเนาะพี่น้อง ก็กำลัง
เรากำลังรอรถเนาะ
มื้อนี้อืม ก็
รอรถสิไป
ก็ไปคูคตเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นรถฟรีเนาะ
มีเพิ่นบริการฟรีอีกบ่น่าเชื่อเนาะ
อืม
เฮาก็มานั่งมื้อนี้ได้ได้ไปนั่งรถฟรีเนาะท่านผู้ชมเฮาก็นั่งจากหมอชิตเนาะหมอชิตไปลง
มหาลัยเกษตรศาสตร์
แม่ อ่ะเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ
เกษตรศาสตร์เนาะพี่น้อง แล้วก็อยู่ที่งานเกษตรแฟร์บางเขนเนาะพี่น้อง ซึ่งเป็นงานประจำปีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะจัดขึ้นทุกๆปีเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายพอดีเนาะ เป็นวันที่ห้าของเดือนกุมภาเนาะพี่น้อง เดือนที่ห้า เอ้ย วันที่ห้าเนาะพี่น้อง ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
เพิ่นก็จัดขึ้นอยู่สิบมื้อเนาะท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมกราคมเนาะ
เราก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกเนาะพี่น้อง เราก็ปีนี้เป็นปีทำอิฐเราจะไปเนาะ เราก็จะไปถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นขายหยังแหน่เนาะ ก็จะมีโซนหยังแหน่ ว่าแต่ละโซนเพิ่นขายหยังขายหยังเนาะ เราก็จะถ่ายให้
เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ
อ่าเอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ไป
นะคะ
ไปกันเลยเนาะ
อยู่บริเวณแยกโรงยิมนะคะ หรือว่าตรงทางด้านประตูวิภาวดีรังสิตนั่นเองนะคะ เรียนเชิญนะคะ ถ้าท่านใด นะได้ฟังเสียงนี้แล้วนะคะ รู้ว่าตัวเองทำพวงกุญแจหล่นหาย และพวงกุญแจนั้นมีใจนะคะ โดยเฉพาะพลเมืองดีในงานเกษตรแฟร์ของเราได้เก็บ กระเป๋าสตางค์บ้าง เก็บกุญแจรถจักรยานยนต์ได้บ้าง หรือ เอ่อมีสิ่งของนำส่งคืนที่กองอำนวยการทุกกองนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มีน้ำใจนะคะ ในการที่จะเก็บของได้แล้วส่งคืนนะคะ ผู้ให้นะคะ
อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วเนาะท่านผู้ชมเราก็
โซน A
คนหลายหลายเนาะ
<laughs> โซน A ตลาดน้ำนนท์เนาะพี่น้อง
แม่เนาะก็สิไปโซนเอก่อนเนาะตลาดน้ำนนท์เนาะ
อ๋อ
มื้อนี้แบบว่าคึกคืนแห้งอหลีเนาะ
คน มื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้ายของงานเด็กคนก็เลยมาหลาย
เออ พี่ๆมาทางพี่
อ้าลูกชิ้นใหญ่ อ่ะ
อื้อฮือ
ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นเนาะตั้งแต่พุ่นลูกชิ้นจนมาฮอดพี่ก็เป็นโซนขายลูกชิ้น
ลูก ไม้ละสามบาท
เออไม้ละสามบาท
ลูกชิ้นไม้ละสามบาท
เนาะ
โอ้
อ๋ออันนั้นชิงช้าสวรรค์
นะ
อันเด้อ <laughs> ว่าจะไปขึ้น
ไป
ข้างยางลัดไป ตอนนี้เราก็สิถ่ายคนให้เบิ่งก่อนเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าคนหลายแฮงเนาะ นี่ส่วนมาหม่องนี้เพิ่นก็สิเป็นหม่องเพิ่นนั่งกินเนาะ
สีไปไปทาง นั่งพักแต่ว่า
ขอย่างผ่านหน่อยเด้อ เนาะ
ไปไปขึ้นชิงช้า
โอ้ทาง ไปบ่
<laughs>
เขาก็อยากขึ้นเด้อล่ะ สิงสาหยังสิงสาสวรรค์บ่
อ๋อ มื้อสุดท้ายบอก เอฟ ซี นะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะท่านผู้ชมแต่ว่ามามื้ออื่นมาบ่ได้แล้วเด้อเพราะเพิ่นปิดแล้ว <laughs> สิมาอีกทีก็คือปีหน้าเนาะ
ปีหกหก
ปีหกสิบหกเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาได้
มันอร่อยนะคะถูกอกถูกใจถูกปากถูกใจทุกคนค่ะ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน ปิ้งนกเนาะ
นก
มาเลือก
นกกระทะ
กระทานกกระทา
รับประทานกันได้นกตัวใหญ่ๆ
นกกระทาหัน
เออนกกระทา
นะคะ ตับตัวโตๆค่ะหมักด้วยสมุนไพร
เอาแล้วเนาะพี่น้องโอ้โฮ ตอนนี้เราก็มาฮอด
แล้วก็ น้ำซอสสูตรเด็ดนะคะสูตรใครก็สูตรใคร
สถานี มหาลัยเกษตรศาสตร์แล้วเนาะพี่น้อง
ปิ้งนก
ราชานก
เนาะเรา
กระทา
กระทา
ก็กำลัง
น้ำซอสสูตรเด็ด
หันเมืองสุโขทัยได้ทานแล้วท่านจะ
พากัน
ไฟกองเนาะ
ติดใจ เดินตามกลิ่นเดินตาม
ของ
ไปจุดคัดกรองเนาะพี่น้อง
เสียงกันมาเลยนะคะอยู่ทางด้านนี้แล้ว ย่างกันสดๆร้อนๆค่ะนกกระทาหันตัวโตๆหมักด้วยสมุนไพรกระเทียมพริกไทยถึง
สำหรับก่อนจะเข้าไปก็วัด ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเนาะพี่น้อง ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็
เนาะร้านนี้ก็สิเป็น
ถ้าผู้ใด
อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะเป็นของทอด
บ่ได้ฉีดวัคซีนก็ ให้ถือผลตรวจ เอ ทีเคไปเนาะพี่น้อง
เขียดทอด
เขียดแห้งทอด
จั่ง
เขียด
เขียดแห้ง
ได้เข้าเนาะ
แห้งทอด
แล้วก็ ถ้าผู้ใดมี
ทอดกบแห้งเนาะพี่น้อง
อิหยังหลักฐานการฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องก็
น้องมาเดินนี่ก็ยังจะเป็นโซน A อยู่เนาะท่านผู้ชม
เข้าได้เลยเนาะ ให้เพิ่นเบิ่ง หลักฐานการฉีดวัคซีนแล้วก็เราก็เข้าไปเลยเนาะ
โซน A ตลาด ท่าน้ำนนท์ตลาดน้ำนนท์เนาะ
สอง สองหาสามเข็มเนาะ
น้องตะวันก็ตื่นเต้นคนหลายโพดกันเลยว่าทิศบ่ถึกนะ เสียงเพลงเด็ก
นี่โซนนี่เป็นของ
เสียงเพลงก็เป็นยัง
หยัง อื้อหือ
ถ้าสิเบิ่งโซนอาหารก่อนบ่
บ่แล้วโซนนี่แหละคนหลายเลยว่ะ
นี่ก็สิเป็นร้าน ปลาปูเป่า อย่าไปป้าให้ข่อยหน่อย
ใช่
ก็อยากได้
เออเดี๋ยวจัดให้เออ
ก็อยากได้ตุ๊กตามีใหญ่
อันไหน
นี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้น้องตะวันเห็นตุ๊กตาใหญ่เนาะ น้องตะวันใช่ไอ้คำจุนเพิ่นมายิงให้ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่นะ
ได้ได้
เจ้าพี่มือด้วยจ้ะ
เอออ๋อจน
เจ้าว่าข่อยอยากได้ตัวใด
มา สิยิงให้นี่ใกล้ๆนี่
เนาะตอนนี้เฮาให้ไอจุนเพิ่นไป ปลาปุ้มเป่าแล้วเนาะ สี่ดอกหกสิบบาทเนาะท่านผู้ชม นั่น แม่นแม่นสองดอกเลย ชม นี่เนาะท่านผู้ชมได้แล้วคิตตี้
เออ
ได้หนึ่งตัว
ไปหาโยนเอาแบบ โยน
แบบโยนนะ วันนี้
เ
เยอะมากเนาะ ร้านตุ๊กตาตุ๊กตาลายเลยเนาะ
มีแต่ตุ๊กตา
ตุ๊กตาลายค่ะ
<laughs> ลองว่าเจ้า
ซื้อบัตรขึ้นมาใบหนึ่งเดี๋ยวให้โทรศัพท์คืน ซื้อบัตรมาก่อนใบหนึ่งเดี๋ยวให้โทรศัพท์คืน เออซื้อบัตรมาก่อนซื้อบัตรมาก่อนเอาบัตรมายืนยันก่อน ไหนล่ะ ชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้สาวคนไหนที่นั่งอยู่ระวังจะแก่ขึ้นการหาผัวไม่ได้นะครับ
<laughs>
ทางนี้ก็จะเป็นบ้านผีสิงเนาะ ขอยานเนาะ
นี่
โอ้มี ใช่ เขาคือได้แต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ไอ้จุนป้าก็บ่ได้ตัวใหญ่ซ้ำ
ได้ดีแล้วได้ตัวน้อยนะ สี่สิบบาท
<laughs> สามลูกเนาะสามดอก
สามลูก โอ้อันนี้เป็นโซนอาหารเนาะ
อืม อ๋อมันจะมีหลายโซนเนาะ
เออ โซนนั่นแหละสนุกดี <laughs> คึกคักดีทาง
อ๋อโซนนี้จะเป็นร้านหมูกระทะเด้ที
อืมผัดหอย หอยทอด
ขายหอยทอด หอยทอดผัดไทย
โอ้
โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเนาะท่านผู้ชม ร้านผัดไทยหอยทอด
นี่ ถาดใหญ่เลย
ตลาดน้ำวัดไผ่
วัดไทย
ไผ่
อู้ขนมจีนหม้อใหญ่เลย
อืมขนมจีนหม้อใหญ่เลยท่าน
พอรถไอ้ บี ที เอส เต็มวันเนาะ
อืม
ประมาณนี้
รถ บี ที เอส เต็ม เดินทางง่ายสะดวกสบายเนาะท่านผู้ชมบ่ไกลเนาะ รถแถมรถฟรีอีก <laughs> หนังฟรี
อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็ป้าบ่หรือซื้ออันนี้ อ๋ออันนี้ซื้อได้อันนี้
คนละครึ่งโครงการ
บ่ได้ป้าได้อันนี้ ยังนะเลย โอ้สม
สมผัก มีทุกอย่างเนาะ
หั่นสดๆเลย
ท่านโอ้คนขายดีขนาดเลยเนาะ นี่โซนนี้ก็จะเป็น
นี่ ดอกไม้
ต้นไม้ เนี่ยราคาบ่แพงเนาะ เกิดเล่นกับมีคน เป็นร้านขนมจีน
ร้านแถวนี้แบบว่าสไตล์ ล้านนา
แมน
<laughs> บ้าน อืมปิ้งไก่นะปง
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำเนาะ
ไปปิ้งไก่นะปง
ส้มตำไก่ย่างไทย
นี่เนี่ย
โอ้ปิ้งไก่หน้าปง
<laughs>
กูว่ากูไม่มีทางเจอ ปิ้งไก่บ้านน้องตะวันเนาะนี่เนาะถามเพิ่นชอบมาฮอดพี่เลย สูตรดั้งเดิม ไก่ย่างเตาถ่านมันก็สิหอมเนาะ น้ำปลาร้าต้ม ไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวเนาะเข้ากันขนาดเลย ร้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำพริกเนาะ น้ำพริกเขย่า
โคกหน่อย อืมร้านนี้สวยป่ะ
กุ้ยซ่าย
ไก่ย่างปิ้ง โคมไฟโคมไฟ
กุ้ยซ่ายค่ะ เคยกินบ่กุ้ยซ่าย
<laughs> เคยอยู่เห็น ของกินซ้ำสิกินเนาะ
อืมของกินหลายหลาย
โอ้เด้ไข่หมึก
อืม น้องตะวันกินแล้วเมื่อคืน ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าน้องตะวันบ่มัก เอาบ่เวลานี้
อือหือ
ถุงละร้อยห้าสิบเนาะ
นี่ของแท้
ปลาเผาเนาะ
อื้อหือ
ถ้วยก็เป็นถ้วยปลา
บ่แม่นถ้วยดินบ่
บ่ถ้วยกาปลา
<laughs> หมูกรอบ
หมูมัด หมูกรอบ
อ๋อครับหมูกรอบ
ซาซูมันเด็กเป็น อ่านออกบอก
อื้อฮือ
เขามาแล้วว้าวเลยเนาะ มันตกแต่งร้านสวยงามเลยเนาะ
เกาลัด
นี่ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะเนาะ
ถุง ไปทางไหนปะ
อืมขนมจีนมาเบิ่งเถอะ
นี่นะร้านสวยๆนี่ หอมไม่ดีว่ะ
อยากเลย
เอาแม่ถุงหนึ่งเลย
ขนม
หอมดีว่ะ
หอมหมดแล้ว
อืมเอาถุงหนึ่ง
เอาหน่อยเนาะ
อืม เอาเงิน
ที่ลุงก็ถามว่าวันสุดท้ายคนเยอะไม่จะบอกจะขาดใจตายกับฉุยแล้ว
อืม โอ้ว่ะ
อืม
ถุงใหญ่เนาะ
อืม ถุงละห้าสิบบาทเนาะ
อืม
อ๋อมีให้อาหารกันได้ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟเนาะ
<laughs>
ที่น้องๆเพิ่นเล่น ขึ้นบ่ได้เฮาใหญ่เนาะ
สี่สิบห้าสิบหกสิบบาทจ้า ถามได้นะจ๊ะ
ขนมหกสิบห้าบาท
โรตีนสายไหมอยุธยา
แม่อิงออน
<laughs>
<laughs> เขาเคยกินแล้วเนาะพอเขาไปอยุธยาเขาซื้อมาเจ็ดสุด <laughs> มันเฮ็ดกันแบบสดๆหอมๆเลยเนาะท่านผู้ชม
เออ สด อ๋อ ลูกใหญ่มาเลย <laughs> เอออะไร
นี่ก็จะเป็นร้านสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
คนขายดีเลยเนาะท่านผู้ชมขายดีทุกร้านเลยจนแบบว่า
ปิดร้านแล้ว
ของก็จนเบิดเนาะ นี่มาร้านนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวหอมเนาะ
สดๆเลยเหรอ
ขายดีเลยท่านผู้ชมจนเบิดตรงนี้ ก็มาหย่อน ต้องคูณเนาะ
นี่นะ อ่าเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราก็มาจาก งานที่เราไปแล้วเนาะพี่น้องเราก็มาฮอดสถานีหมอชิตแล้วเนาะ เราบ่ได้ถ่ายบรรยากาศในรถให้พี่น้องชมเนาะเพราะว่าคนหลายอีหลีพี่น้องแหย่กันมาเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นรถฟรีเนาะพี่น้องเนาะไปกับฟรีมากับฟรีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องฝากพี่ตอนน้องเนาะ เราก็
เขา
ได้ของเล็กๆน้อยๆเนาะจากงานเนาะพี่น้อง
เราไปเดินงานทางก็เลยของเล็กๆน้อยๆเนาะ
นี่ เฮาก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ครับ
ก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ตามรับชมเขาเนาะ สบายดีบ๊ายบาย